มาอีกแล้วครับ โปรโมชั่นส่งท้ายปีกับ hyundai ห้าห้าขีดเจ็ด คันนี้ครับคุณลูกค้า ได้ขนาด ห้าจุดห้า ตัน ตู้เก๋งบูมตรง แท็กเหล็กใบมีดบุงกี ออปชั่นครบ ออปชั่นเต็มครับ ราคาเบาๆ ปกติขายอยู่ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท วันนี้ไม่ต้องจ่ายครับ ลูกค้าจ่ายเพียง สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น คันนี้ลด สี่หมื่น นะครับ จัดส่งฟรีทันทีทั่วประเทศไทยนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเพิ่มเติม สวยๆแบบนี้จับจองเข้ามาได้ครับ ราคาถูกมากๆนะครับผม เดี๋ยวจะไม่ทันนะครับสำหรับไซส์ขนาด ห้าจุดห้า ตัน คันนี้ได้ทั้งตู้เก๋งได้แท็กเหล็กเครื่องไดเรกสี่สูบทำงานดีนะครับผมมองหาอยู่นะครับคุณลูกค้าไม่ควรพลาดเลยทีเดียวโปรโมชั่นส่งท้ายปีนี้ครับผมท่านใดสนใจติดต่อจับจองด่วนได้เลยนะครับ ศูนย์หกหนึ่งหกเก้าหกศูนย์หนึ่งหกศูนย์ ครับ